ครบแล้วพี่
มาลูดซ้ายนะกดชิปแล้วลูดซ้ายเลยก็ได้หนึ่ง
หนึ่งสอง
สองสาม
สาม
เออไป
มันงัดยังไงอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวบอก เป็นไหมสักหน่อยไหม
คือแบบมันถ้าไม้กระดิกอ่ะผมรู้แค่ไม้กระดิกคือเราต้องเปลี่ยนอ่ะ
ใช่
ถ้าแบบไปฝืนก็จะแตก
ถ้ากระดิกแรง เราเปลี่ยนไปไม่เราเปลี่ยนไปอีกทางหนึ่งเลยแต่ถ้ากระดิกนิดนึงแล้วก็ขยับขึ้นหรือลง
คือแตกแน่ อ๋อ โอเค
ตามที่ ตามความรู้สึกแล้วกัน เพราะเราเราไปซ้ายก่อน
เว้ยไม้ภูไม้ภูไปภูไปภู
เนี่ยครับ ผมโคตรไม่ชอบเลยตรงกลาง เป็นไงเป็นไงมีแววปะ
เฮ้ยเกือบเกือบว่ะเกือบว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเกือบแล้วเหรอ
เฮ้ยเกือบว่ะ
แค่เกือบเองเหรอ
โอ้โห
เอาให้ได้สิคะ โหพี่แบงค์ไม่ไม่ฟังหนูลี พี่แบงค์
ที่ไม่ต้องมามา เอาไปเลยนะอย่าให้เสีย มันยากแค่ตอนเข้าประตูบ้านนี่แหละ
ผ่านแล้วอ่า อ่า
<laughs> ใจมาปะ
แล้วมันมันหมุนยังไงพี่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปบอกไปนึง
เอาเฟลแม่งเลยสัตว์
มา คือ อันดับแรก
อ่ะฮะ
เข้าไปฟังใช่ไหมปั๊บ เราไปซ้ายก่อนกดทีละหนึ่ง จนกว่าจะได้ยินเสียงแก๊กถ้าแก๊กห้ามกดไปซ้ายต่อนะต้องหยุดเลยแล้วไปขวา กดไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ยินเสียงแก๊ก ได้ยินสักอันยัง
ยัง ยัง
มันจะเป็นเสียงกรึกกรึกอย่างเงี้ย แล้วก็หยุดหยุดทันทีแล้วก็ไปขวา
อ่ะแก๊กแล้วตึ้งเงี้ย
อ่าแล้วก็ไปขวาแล้วก็ไปขวาใช่เหมือนเดิมจนกว่าจะได้ยินเสียง
เหมือนเดิมใช่ไหมพี่ ก็กลับซ้าย
อ่าได้ยินเสียงแล้วใช่ไหมกลับซ้าย
ได้
แต่ผมอยากรู้ ฝึกรอบสุดท้ายพร้อมกันเออ ซ้ายเสร็จยัง
เสร็จแล้วพี่กำลังไปขวา
อ่าไปขวา ขวาขวานี้คือรอบที่สี่ถ้าเสร็จแล้วบอกเพราะว่าถ้าอยู่ในบ้านเราเราต้องบอก
ได้พี่
ถ้าขวาเสร็จแล้วบอก ผมอยากรู้ว่ามันจะฟุบพร้อมกันไหมถ้าฟุบพร้อมกันแสดงว่า ครึ่งทางแล้ว
อ่าเสร็จละ
อ่า ทีนี้กดชิปค้างแล้วหมุนซ้ายเลย ชิปค้าง
ผมซ้ายใช่ไหม
ชิปค้างแล้วกดไปซ้ายอ่าพร้อมยังนะลองหนึ่งสองไป
อ่า พร้อมแล้วพี่
เนี่ย ได้
success
ใช่ถ้าอย่างเงี้ยก็ได้
อันเนี้ยอันเนี้ยง่าย
อันเนี้ยง่าย
ไอไอตู้เซฟอะง่ายแต่ไอเข้าบ้านอะยาก
นี่เข้าบ้านอยู่ที่ว่าเราจะเข้าบ้านได้หรือเปล่า แค่นั้นแค่นั้นเลย
<laughs> ถ้าเข้าบ้านได้คือเราคือแบบว่าเศรษฐีดูไบ
คือมันไม่ต้องพร้อมกันเป๊ะเว้ยผมดูมาแล้วแค่แบบ
ถ้ารอบนี้ได้ไปเลยพี่ถือว่าผมได้แล้ว
เหลื่อมๆเวลา ใช่เหรอ ใจมาแล้วเหรอ เฮีย ผมยังกลัวผมพลาดเลย
ได้ว่ะเฮีย หรือว่ามันอยากให้เรางัดวะ
เฮ้ยมาเฮ้ยมันมันคงอยาก
มันอยากให้เรางัดจริงๆอะสกูทีคงรอเราอยู่อะ
ซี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 รอเราแล้ววะ อ้าวเฮีย What the fuck กู กูเนี่ยแหละจะไม่ได้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไอพรแล้ว ผมนี่แหละ ผมผม โอเค โอเคครับ ได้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  อันนี้หักเลยแล้วกัน เข้าบ้านได้คือจบถูก เอาหัก อันไหนที่จะให้หักแม่งไม่หักปะ พร้อมยัง เข้าบ้านได้คือเราจบ
ผมรอพี่
เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวมาเขาไปฉี่กันงั้น
ได้ได้พี่
เข้าบ้านได้คือจบ ไปเว้ย เรามีโอกาสแก้ตัวหลายรอบ มั้ง <laughs>
<laughs> ไปพี่อือ
ปะ เฮ้ยเรา
ขอแค่เข้าบ้านได้จบ
เออ เรารวมพลังกันก่อนปะ
ได้ ไปรวมพลังหน้าบ้านพี่
เออหน้าบ้านหน้าบ้านเดี๋ยวเรารวมพลังกันหน้าบ้าน
หน้าบ้านหน้าบ้าน เรียกว่าตำรวจเนี่ย
<laughs> คือเราได้ตะกูออกมา
จริงเรารวยจริง
เราช่างแม่งเลยเราโดนจับเลยเราแบบ
เออเราโดนจับเลยเราไม่หนีดีกว่า
ไม่หนีเลย
เสียแบบหมื่นสองหมื่น
จับโดนครับ เออ
ยอมแต่ได้กลับมาเป็นแสน
เนี่ย
พี่นัท
ไม่ใช่หนู
ใช่
หรอ
หนูหนูมาหาพร
ใช่หรอหรือว่า
ใช่ครับ
นุ่มมาก
พี่มืดไอเซนอยู่ข้างในใช่ไหม
เออน่าจะใช่
ใช่ใช่ใช่เซ็นอยู่ข้างใน
ใช่ใช่
สาวสาวเดินผ่านมาแล้วพี่ก็เลิกเคี้ยวให้หนูได้ยินสักที
จริงๆพี่เป็นคนไปนอนแล้วเนี่ย
อุ้ยรอรอน้องออกมา
พี่ก็มารอเลย
เดี๋ยวก็ไม่ได้หรอก
สั่งเสียแฟนก่อนไหม
ใครเป็นคนผิด
ใคร ใครผิดตรงนั้นเลย สาวสาวเดินผ่านมาก็เลยพูดว่า เราลองมารักกันดูไหมถ้าใจมันไปก็แค่พัก อะไรต่อวะ
มันไม่ทำให้หายง่วงหรอ
นั่นหนึ่งเลย
เช็คที่ได้มาพี่เก็บในรถได้นะโอเคครับ
จะ
เก้าหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดพี่
นะ
<laughs> ผมบอกแล้วมันมีกลิ่นไอ้เหี้ยเหมือนเดิมเหมือนเมื่อวานเหมือนเหมือน
ถ้าพี่ไม่รอพี่ก็ไม่ต้อง
เออเหมือนเมื่อวานเป๊ะปะ
โอเคไม่มันผิดที่พี่ปล้นเกาะน้องไปก่อนอาเทีย
เออ
ใครต้องผิดผิดที่ก้านหรือเปล่า
งั้นก็ผิดที่พี่
ผมบอกพี่แล้วมันมีกลิ่น
ไม่คือมันควรเอาเกาะออกอย่างเดียวหรือเปล่า
พี่มืดเจอบ้านพี่เจอบ้าน
ของมันกาก
อะไรนะ
เจอบ้าน
เจอบ้านอะไรอ่ะ
ผมบอกแล้วไอ้เหี้ยผมบอกพี่ไปแล้วของมัน
เจอ
มัน
กากแต่มีกลิ่นจัด
บ้านดูไว้อ๋อโอเค
คนเดียวหรือเปล่าเราเอา
เลย
เจอ
ไปหมด
เจอ
บ้านนะพี่
ไม่รู้ว่าดิมือมัน
เจอบ้านดูไว้โอเค
ครับ
แบบว่ามือมันลั่น
ได้
<laughs> อ้าว
ไม่มีไม่มีโอกาสแก้ตัวเลยนะ <laughs> เข้าบ้านได้ คือจบ
คือจบ
เข้าไปปั๊บ ย่องนะ
โอเคพี่
ย่อง โอเค เดี๋ยวเราซ้อมกันซ้อมกันโอเค
ย่องนี่คือห้ามชิปห้ามชิป
อันนี้คือเราเข้าแล้วเราเข้าบ้านแล้วเราเข้าบ้านแล้ว
อ่าอ่าอ่า
ปึ๊บ ซ้ายซ้ายซ้ายเออตรงนี้ตรงนี้โอเค กด เก็บเก็บ
ปั๊บเก็บเก็บเก็บตอนนี้ได้มาแล้วมาแล้วกดกด
ปั๊บ
เอ มาแล้วไอคีไอสกูเอ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอานี้ก่อนเอากล่องซ่อมแดงกัน
ไม่มีอะไรครับ
ไปพักกระเป๋าล่ะ
เมื่อกี้ไปดูรถมา
อืม
ไปไป
รถเพลงจัง
มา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  คันไหนอะ
ห้าสามสอง
ห้าสองสองซื้อมือสองเลย
มา
แล้วทำไมเราต้องเดินกันแบบนี้อ่ะ
ไอ้ ไอ้ ไอ้พรมันก็บ้าจี้เนาะ
เข้าบ้านเลยนะแบบตอนนี้กำลังอยู่ในบ้าน
โอเค
เดี๋ยวมานะ เอารถไปซ่อมไฟก็ได้
เราต้องเอารถซ่อมก่อนปะ
อันนี้มันจะพังหรือเปล่าอ่ะพี่ ไม่น่าพัง
ไม่ยังไม่พังมั้ง
ได้พี่
ว้าวใครใครก่อนถามถามก่อนใครก่อน
ให้ผมก่อนปะ
ใช่หรอแล้วความกดดันทั้งหมดจะตกที่กูเลยนะเว้ย
ไม่ไม่ไม่คือไม่พี่คือถ้าผมไม่ได้ใช่ปะพี่ก็ไม่ต้องไอ้นี่เลย
เออ แล้วถ้าได้อ่ะ
เข้าใจปะ ก็พี่ไง
<laughs> แล้วถ้าได้อ่ะ
ไม่พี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 ่ฟังนะถ้าคือถ้าพี่ได้ก่อนใช่ปะคนมากกว่าก็คือผมเลยเพราะผมไม่เคยเลย
เออ
เข้าใจ ร้านด้วย
อ่าเข้าใจ
แต่พี่ยังยังเคยผ่านงัดร้านมาไงแบบมันก็ยังแบบ
โอ้โห ไอ้เหี้ยแม่งไม่มั่นใจเหมือนกัน
ก็น้อยกว่าผม เอ้ยพี่ไม่เป็นไรพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เชี่ย แม่งไม่มั่นใจเหมือนกันว่ะ ครั้งแรกเหมือนกันนะเนี่ย
ครั้งแรกไม่เป็นไรพี่คือถ้าผมพลาด แค่ดอกเดียวไง
อ่า
เฮ้ย
พลาดหาใหม่เว้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พลาดเออพลาดไม่เป็นไรหาใหม่ มันอยู่ข้างบนนี่หว่า นี่
อันนี้เหรอ
หลังไหนวะ
ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน
นี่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  หลังนี้แหละ ว้าว ไหนใช่ป่าวะโอ้ยใช่แล้ว
ใครด้วยเหี้ยเอ้ยกูเสียวจี
กระเป๋าอะไร กระเป๋าอะไร
สามหนึ่งหนึ่งพี่ เอาเลยใช่ไหม
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มา
โอ้
ไอ้เจ้าพูดอะไรดีวะแม่งพูดไม่ออกวะ
เออแม่งตื่นเต้นว่ะ
เออตื่นเต้นจริงเอาเลย
เอาเลยนะพี่
เออสู้สู้ สู้สู้เว้ย โอ้โหมันก้มแล้ว ใจเย็น พลาดไม่เป็นไร เชี่ยตื่นเต้นว่ะ ถ้าพรทำเสร็จมันได้คุยนะเออดิ ไอพรคุยโทรศัพท์อะไรเนี่ย เฮ้ย อย่าเรียบเงียบดิน้อง
ไม่ผมได้แล้วพี่ไม่ได้ยินหรอ
เอาใช่เหรอ
ใช่พี่กดเลย เหลือสิบเจ็ดวิแล้ว
What the fuck ทันปะเนี่ย
ไม่รู้ผมเรียกพี่แล้วอ่ะ
เอ้าเชี่ยกูยังไม่ได้ทำเลย
เอาเข้าเลย
แล้วแล้วกูแล้วกูเข้าได้ยังไง
ย่อง ย่อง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 ไป
กูยังกูยังทำไม่เสร็จเลยกูยังทำไม่กูยังทำไม่เสร็จเลย
เฮ้ยตอนนี้เราใจเย็นเราเข้ามาแล้วพี่ ใจเย็นพี่ถ้าพี่ทำอยู่พี่ค่อยๆค่อย
What the fuck ทำได้แล้ว
ๆย่องย่อง
เอ้า เชี่ยทำได้แล้ว เราทำได้แล้วโว้ย
ไป เอ้ยใจเย็นพี่
What the fuck
ค่อยๆไปพี่ ไม่เราไปเช็คข้างนอกก่อนเนาะ
เอาข้างในก่อนข้างในก่อน เฮ้ยเบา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 
เอายัง กดเลยนะ
เอา มานี่ต่อ
ผมไม่เห็นได้อะไรเลยวะ
มันมันซ้อนกันปะไหนลองลองเอาดิเอาก่อนดิ เออ มันเอาได้ทีละคน เชี่ย เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ มันมันมีข้างนอกอีกตรงแถว
ไม่มันต้องรอพี่เสร็จก่อนมั้งแล้วผมค่อยกดอ่ะ
เออได้ป่ะได้ป่ะ
ได้ได้ได้น่าจะได้นะ ได้ได้ได้ต้องรอพี่กดก่อน
โอเค อ๋อโอเคโอเคได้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 
ต้องรอพี่เสร็จแล้วเออต้องทีละคน
เอองั้นกลับไปเอาอันนั้นก่อน
แม่ขอซีสักสองตัว
ไม่แต่แต่ผมก็ผมก็เข้าได้อยู่ดีครับเพราะว่าผมผมแก้ผมแก้นี้ได้ ขอกลับกลับไปเอาอันนี้กัน
เดี๋ยวพี่
เอาได้ป่ะตรงนู้น
ไม่ได้พี่มันกดซ้อนกันไปแล้วอันเนี้ยไม่เป็นไร
โอเค เฮ้ยเบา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  โอ้ว้าว มีตรงมีโอ้มีตรงไหนอีกวะ
หลังหลังโซฟามีป่ะพี่ตรงลำโพงอ่ะ
แน่ๆกำลังมาดู มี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 แต่เราต้องเบาอ่ะ
ขึ้นเซฟแล้วอ่ะ คืออะไรวะ เฮียตื่นเต้นว่ะพี่เอาเลย
เชี่ยตื่นเต้นเหมือนกัน
ตื่นเต้นจริงเฮียตื่นเต้นเฮียอะไรขนาดนี้วะเนี่ย
เชี่ย เฮ้ยอันนี้สวยอันนี้สวยมีอีกปะ
ไม่ไม่รู้เลยพี่ไม่เคยทำ
แจ้งไปก่อนก็ดีได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งครับ เฮ้ยแถวนี้มีปะวะ
ข้างในเลยมั้งไม่มีแล้วมั้งพี่
โอเคงั้นไปข้างใน ห้องไหนวะ
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ เชี่ยมีคนโทรมาว่ะ ไปถอยกัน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  เราเราไปดูห้องก่อนปะ ตู้เซฟอยู่ข้างหน้า
ไปดีพี่
ดูดูหลายๆห้องก่อน ห้องน้ำไม่น่ามีเปล่าวะ เฮ้ยมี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 
ขโมยเหี้ยสบู่เขาเนี่ย มัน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 หยิบโทรศัพท์ได้ปะวะเนี่ย
โอ้โหย ไม่รู้เลย
ไม่เสี่ยงดีว่ะ เหี้ยโดนค่าปรับเท่าไหร่วะเนี่ย
ไม่ ไม่รู้อ่ะ
พี่คิดของที่เราขโมยมาตู้เซฟอยู่ขวา ตู้เซฟอยู่ขวามือพี่มืด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปห้องอื่นก่อนปะหรือว่าหมดแล้ววะ
ใช่ไป มันมีห้องออกไปขวามืออะไม่รู้อะ
อ่ะ
ไปดูกัน
ไปไปดูปะ
อย่างน้อยก็ไหนๆก็มาละ เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้แสดงว่าเหลือที่เดียวแล้ว
โอเคเหลือตู้เซฟละ
ตู้เซฟ มันต้องทำพร้อมกันหรือทำทีละคน
เฮ้ยมันมันเหลืออีกมันเหลืออีกน่าจะเหลืออีก บอกว่า
ใช่เหรอ
อืม เอาเอาตู้เซฟแม่งเลยดีกว่า
ไปพี่ ต้องกดพร้อมกันหรือยังไงอะ
ครั้งครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้ายตามที่บอก
ไม่ไม่อันเนี้ย
อ่า
อันนี้คือต้องกดพร้อมกันหรือว่ารอพี่เสร็จ
ไม่ไม่ต้องพร้อมกันแล้วครั้งสุดท้ายอ่ะก็บอก
กด E ก็พร้อมกันถูกปะ
น่าจะใช่ เอายังอ่ะหนึ่ง
เอายัง
สอง
สอง
สาม
สาม
What the fuck ใครโทรมา ใครมันโทรทะลึ่งโทรมาตอนนี้วะ วางสายให้เร็วเลย ไม่ทันเวลาไม่เป็นไรนะแค่ตำรวจแค่มา แต่ว่า เอาชัวร์เลย
เควีแป๊บนึงไม่ได้ยินเสียง
เฮ้ยนับด้วยดิกี่รอบแล้ว
อันนี้รอบที่สามพี่กำลังจะรอบที่สามอันนี้รอบที่สามอยู่นะผมกำลังทำรอบที่สาม
โอเค โหไกลจัด โหไกลจัด รอบที่เสียง
แป๊บนึงพี่
อย่า
ขอฟังก่อน
โหไกลจัด
รอบกำลังขึ้นรอบที่สี่พี่
โอเคอันนี้กำลังไปรอบที่สามนะใจเย็นนะ ถ้าสี่ได้แล้วหยุดเลยนะ
โอเคพี่
โหไกลจัดสคูออกแล้วมั้ง สี่ละ
แป๊บนึงครับ
โอเค
ครบแล้วพี่
ไปลูดซ้ายนะกดชิปแล้วลูดซ้ายเลยก็ได้หนึ่ง
หนึ่งสอง
สองสาม
สาม
สวย ไม่มีไม่ออก
ไอ้เหี้ยพ่อมึงไอ้สัตว์
ออกไหม
ไม่ออก
What the fuck
เว้ยเหี้ยเอ้ยเหรียญทองเงินแดงสองบาท
แม่งเอ้ยเหรียญทองเงินแดง
แล้วก็เพชรเอามาทำเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ยคุ้มไม่ได้ คุ้มค่าปรับกูไม่ได้อ่ะ
สะดือ หลังเลขไม่ให้กูภูมิใจเลย
แต่ปีก็ยังดีอ่ะ
เออ วิ่งวิ่งเลยเหรอ
ออกไปแม่งรออยู่แน่เลย
เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่ไหนลองดิ
เข้าไม่ได้
หมดแล้วปะ หมดยังวะ
น่าจะหมดแล้วแหละพี่
เออปะ ออก
เฮ้ยพี่ตำรวจไป
ไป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 ว้า
ว้าว
ว
ว้าว
ราชาโบ
ราชาโป
โอ้โห เรา